สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาทำขนมไข่รูปปลาค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องของพี่แขกเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ เนื้อเขาจะนุ่มนะคะ วันนี้พี่แขกใส่เป็นไส้ถั่วแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัตถุดิบของเรานะคะ วันนี้จะมีน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัม ไข่ไก่เบอร์สาม หกฟองค่ะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา นมสด สามสิบ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา แล้วก็เนยสดชนิดเค็ม สามสิบ กรัมค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เรามาตั้งน้ำร้อนค่ะ ตั้งน้ำร้อนนะคะ ไม่ต้องเดือด เดี๋ยวเราจะมาคนส่วนผสมของไข่กันนะคะ ขั้นแรกเราจะต่อยไข่ลงไป ห้า ฟองนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่แดงอย่างเดียวนะคะ อีกหนึ่งฟองค่ะ ไข่แดงอีกหนึ่งฟองนะคะ ต่อยไข่เสร็จเราคนไข่แดงเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ คนให้เขาเข้ากันพอเราคนได้แบบนี้นะคะ เหมือนน้ำตาลเขาแบบเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็นำไปวางบนอ่างน้ำร้อนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาคนบนอ่างน้ำร้อนต่อนะคะ อ่างน้ำร้อนจะไม่เดือดนะคะ น้ำจะแบบออกร้อนๆค่ะ คนจนกว่าไข่จะมีความอุ่นๆนะคะ ก็คนไปแล้วเราก็ลองจิ้มดู อ่ะ ตอนนี้ก็อุ่นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกจะยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนยสดนะคะ แล้วก็นมสดวางลงไปบนอ่างน้ำร้อนเลยค่ะ ให้เขาละลายนะคะ ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปตีส่วนผสมกันมาตีด้วยเครื่องนะคะ
เดี๋ยวเราจะ
ใช้ความเร็วสูงนะคะทุกคนอ่ะ ตอนนี้พี่แขกก็ตีจนเขาฟูประมาณนี้นะคะ ตีจนฟูประมาณนี้แล้ว เรามาใส่กลิ่นวานิลานะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ เทเกลือลงไป ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ ตอนนี้เนื้อเขาก็ฟูประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่าจะมีฟองอากาศใหญ่ๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แป้งนะคะ ร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ แป้งเค้กยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ถ้าในคลิปพี่แขกจะใช้เป็นบัวแดงนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะใช้ความเร็วต่ำนะคะ ตีแค่พอเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้จะตีไม่นานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมของเนยนะคะ นี่นะคะ เนยที่ตั้งบนอ่างน้ำร้อนจะละลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคนให้เนยละลายนิดนึงนะ คนเสร็จเดี๋ยวเราเทลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เนยละลายนิดนึงนะคะ พี่แขกตั้งบนอ่างน้ำร้อนไว้เฉยๆนะคะ ก็จะมีความอุ่นๆอยู่นะคะ เวลาเราใส่ลงไป อ่า เราก็เทลงไปเลยค่ะ เทเนยกับ นมลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราใช้ไม้พายนะคะ ใช้ไม้พายตะล่อม ตะล่อมให้ส่วนผสมของเนยเข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหยอดตัวปลากันเลยค่ะ ตั้งเตาให้ร้อนนะคะ เตาร้อนแล้วนะคะ ไฟเขาจะขึ้นสองซีกเลยนะคะ เราก็มาหยอดกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่แขกจะหยอดแบบไม่ใส่ไส้ก่อนนะคะ
หยอดให้เต็มตัวปลาเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณสองนาทีนะคะ อืม ครบเวลาแล้วเราก็เปิดนะคะ หน้านี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยลายชัดเท่าไหร่ <laughs> นี่นะคะ อ่า แต่ด้านล่างลายจะสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดกันต่อเลยค่ะ อันนี้จะใส่ไส้ด้วยก็ได้นะคะ
อืม แล้วเราก็หยอดต่อเลย หยอดทับไส้ลงไปนะคะ ก็หยอดเยอะได้นะคะ <laughs> หยอดให้แบบเต็มๆนิดนึง เราก็ปิดค่ะ อันนี้ถ้ามีไส้ก็จะใช้ประมาณสองนาทีครึ่งนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เรามาเปิดกันค่ะ ว้าว ก็เดี๋ยวเศษที่เกินๆเราก็ ตัดออกได้นะคะ เศษที่เกินออกมา
เดี๋ยวพี่แขกจะพาทุกคนมาดูต้นทุนของวัตถุดิบกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแป้งอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้รวมค่าแรงค่าไฟนะคะ ทำออกมาแล้วนะคะ ชุดนี้จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นค่ะเพื่อนๆ ส่วนเราจะหยอดแต่เนื้อแป้งอย่างเดียวนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นไส้ด้วยก็ได้ จะใส่ไส้ถั่วแดงถั่วเหลืองนะคะ เผือกได้หมดเลย ส่วนในคลิปพี่แขกจะใส่เป็นไส้ถั่วแดงนะคะ คำนวณคร่าวๆจะอยู่ที่ค่าไส้ประมาณ ยี่สิบ บาทค่ะ พี่แขกก็คำนวณมาให้คร่าวๆแล้วนะคะ ต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยที่มีไส้แล้วอยู่ที่ สาม บาทหน่อยๆเองค่ะ เพื่อนๆจะนำไปขายชิ้นละเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ส่วนพี่แขกจะขาย สาม ชิ้น ยี่สิบ ค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ชิ้นหนึ่งประมาณ เจ็ด บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่แขกก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ แล้ววันนี้พี่แขกขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้มีสุขภาพดีร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ